มาออกแล้ว ขณะนี้คุณลูกเป็นตัวนำทูเพเป็นตัวที่สอง ไวโอมิงที่สามอัมสเตอร์ดัมที่สี่ ซิงกันเซนที่ห้า ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำคุณลูกเป็นตัวที่สองไวโอมิงที่สาม อัมสเตอร์ดัมที่สี่ซิงกันเซนที่ห้า ที่โค้งไปสามทูเพเป็นตัวนำ ไวโอมิงเป็นตัวที่สองอัมสเตอร์ดัมที่สาม ซิงกันเซนที่สี่คุณลูกที่ห้าต่อไปเป็นวินเดอร์เดย์การะเกต ที่โค้งไปสองออกทางตรง ทูเพเป็นตัวนำคู่กับไวโอมิง อัมสเตอร์ดัมเป็นตัวที่สามวินเดอร์เดย์ที่สี่ ขณะที่ไวโอมิงเป็นตัวนำคู่กับทูเพ ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำคู่กับไวโอมิง ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำคู่กับไวโอมิง ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำไวโอมิงเป็นตัวที่สอง ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำไวโอมิงเป็นตัวที่สอง นี่ทูเพเป็นตัวนำไวโอมิงเป็นตัวที่สองวินาเดที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้คุณลูกเป็นตัวนำทูเพเป็นตัวที่สอง ไวโอมิงที่สามอัมสเตอร์ดัมที่สี่ ซิงกันเซนที่ห้า ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำคุณลูกเป็นตัวที่สองไวโอมิงที่สาม อัมสเตอร์ดัมที่สี่ซิงกันเซนที่ห้า ที่โค้งไปสามทูเพเป็นตัวนำ ไวโอมิงเป็นตัวที่สองอัมสเตอร์ดัมที่สาม ซิงกันเซนที่สี่คุณลูกที่ห้าต่อไปเป็นวินเดอร์เดย์การะเกต ที่โค้งไปสองออกทางตรง ทูเพเป็นตัวนำคู่กับไวโอมิง อัมสเตอร์ดัมเป็นตัวที่สามวินเดอร์เดย์ที่สี่ ขณะที่ไวโอมิงเป็นตัวนำคู่กับทูเพ ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำคู่กับไวโอมิง ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำคู่กับไวโอมิง ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำไวโอมิงเป็นตัวที่สอง ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำไวโอมิงเป็นตัวที่สอง นี่ทูเพเป็นตัวนำไวโอมิงเป็นตัวที่สองวินาเดที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้คุณลูกเป็นตัวนำทูเพเป็นตัวที่สอง ไวโอมิงที่สามอัมสเตอร์ดัมที่สี่ ซิงกันเซนที่ห้า ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำคุณลูกเป็นตัวที่สองไวโอมิงที่สาม อัมสเตอร์ดัมที่สี่ซิงกันเซนที่ห้า ที่โค้งไปสามทูเพเป็นตัวนำ ไวโอมิงเป็นตัวที่สองอัมสเตอร์ดัมที่สาม ซิงกันเซนที่สี่คุณลูกที่ห้าต่อไปเป็นวินเดอร์เดย์การะเกต ที่โค้งไปสองออกทางตรง ทูเพเป็นตัวนำคู่กับไวโอมิง อัมสเตอร์ดัมเป็นตัวที่สามวินเดย์ที่สี่ ขณะที่ไวโอมิงเป็นตัวนำคู่กับทูเพ ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำคู่กับไวโอมิง ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำคู่กับไวโอมิง ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำไวโอมิงเป็นตัวที่สอง ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำไวโอมิงเป็นตัวที่สอง นี่ทูเพเป็นตัวนำไวโอมิงเป็นตัวที่สองวินาเดที่สาม ขณะที่ไวโอมิงเป็นตัวนำคู่กับทูเพ ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำคู่กับไวโอมิง ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำคู่กับไวโอมิง ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำไวโอมิงเป็นตัวที่สอง ขณะที่ทูเพเป็นตัวนำไวโอมิงเป็นตัวที่สอง นี่ทูเพเป็นตัวนำไวโอมิงเป็นตัวที่สองวินาเดที่สาม